สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุ๊กตาคนอ่านไพ่นะคะ วันนี้นะคะเรามาเช็คดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์ที่ 26 พฤษภาคม ถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2568 รับฟังกันได้เลยค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับคำตอบนะคะที่ดีนะคะ ได้รับคำตอบที่ถูกใจ ใครยื่นเอกสารสมัครงานอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มองว่าจะมีคำตอบที่ดีเข้ามา อาจจะมีการตอบรับนะคะ ในเรื่องของเอกสารการสมัครงานนะคะ การลงนามนะคะ การทำสัญญานะคะ หรือการที่ได้เป็นลูกจ้างนะคะ ในบริษัทชั้นนำนะคะ ในบริษัทที่มีชื่อเสียง อันนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ถือว่าเป็นข่าวดีของคนที่เกิดวันเสาร์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าการเงินนะคะสำหรับคนวันเสาร์เนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายที่มากเกินกว่าปกติเข้ามานะคะ ยังสามารถจัดการบริหารในเรื่องของการเงินได้ออกมาไม่ดีนัก เพราะฉะนั้นให้ชะลอค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นเกินความจำเป็นออกไปก่อนนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายของคุณนะคะ หรือรายรับของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ ระหว่างสัปดาห์นะก็เป็นได้เช่นกัน ใจเย็นๆนะคะ จัดลำดับความสำคัญดีๆก่อนที่จะจ่ายอะไรออกไปนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของความรัก คนวันเสาร์นะคะ อย่าเพิ่งลงหลักปักฐานหรือให้เครดิตใครนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้ามองเป็นเพื่อนสามารถคุยกับเพื่อนต่อไปก่อนนะคะ คงความสถานะของความต่อเนื่องไปก่อน อย่าเพิ่งให้เครดิตเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครอง อนาคตคนนี้ต้องเป็นคนที่ใช่ของเราแน่ๆ เขาอาจจะยังไม่ใช่ของใครเลยก็ได้ค่ะ เพราะมองว่าความคิดของเขาเนี่ยยังเป็นตัวตนของเขาอยู่นะคะ หากสุภาพบุรุษ <coughs> มีความ ต้องการสุภาพสตรีท่านนี้มาเป็นคู่ครองหรือคนรัก บอกได้เลยว่าไม่มีโอกาสค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบคุณนะคะ ส่วนสุภาพสตรีนะคะ ต้องการสุภาพบุรุษท่านนี้นะคะ มาเป็นคนรักหรือคู่ครอง พี่คะ คนนี้เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับหนูไหม สำหรับคนวันเสาร์ยังไม่ใช่ค่ะ เขายังไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นนะคะ เขายังเป็นตัวของเขาตัวขออภัยค่ะ เขายังเป็นตัวของเขาเองอยู่นะคะ คุณยังควบคุมเขาไม่ได้ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของสุขภาพเนาะ สุขภาพระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ขาดการบริหารนะคะ การขาดการออกกำลังกายที่ดีนะคะ รวมถึง การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะมาจากมันอาจจะมาจากโรคเก่าๆนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเก่าๆ โรคเดิมๆที่คุณเคยเป็นมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อีกนัยนึงเนี่ยอาจจะยังหมายถึงการผ่าตัดเล็กนะคะ ผ่าตัดทำฟัน ขูดหินปูนนะคะ ผ่าฟันครุฑอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่า เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้เนาะ ต่อไปนะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ จะได้มาจากความฝัน ฝันดีฝันแม่นจะมีโชคที่ดีเข้ามานะคะ โอกาสที่จะได้รับคำตอบที่ดีนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ รวมถึงคนทางไกลนะคะ คนต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือคนที่อยู่ต่างประเทศอาจจะนำโชคลาภหรือ เรียกว่าอะไรอะลาภการเสี่ยงนะคะ หรือคุณอาจจะมีอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆสำหรับคนเหล่านี้ก็เป็นได้เช่นกัน มองว่าคนวันเสาร์มีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะ ต่อไปค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ ระวังในเรื่องของการเดินทาง พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ การเดินเรือข้ามฟากนะคะ ระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากทางน้ำอันนี้ควรระวังเลยนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนวันเสาร์เนี่ยเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยุ่งยากและก็ลำบากอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะตั้งใจจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม จะเกิดอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นอย่างเสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปใกล้น้ำใกล้ทะเลในช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะกับคุณนะคะ ชะลอการเดินทางออกไปก่อนนะ สรุปนะคะ มองว่าสิ่งที่ควรระวังนะสำหรับคนวันเสาร์นะที่ควรระวังเลยนะคะ คือในเรื่องของการเงินนะที่ต้องมีการจ่ายอะไรออกไปที่มากเกินกว่าปกติ อีกในหนึ่งนั้นอาจจะหมายถึงการซ่อมรถนะคะ การดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ อุปกรณ์การเชื่อมต่อต่างๆนะคะ โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ที่เกี่ยวกับแสงไฟ อันนี้เราจะเกิดปัญหาที่ต้องแก้ไขหรือต้องเสียเงินกับของจำพวกนี้ด้วยนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะ และท่านใดนะคะมีความชื่นชมชื่นชอบสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะที่ช่อง YouTube Thefoii Memory นะคะ Facebook IG TikTok ที่ Horomemory ค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะที่ @horomemory มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ horomemory พบกันใน คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ